อ่ะเจอกันยามเช้าเช้าพี่น้อง วันนี้ก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วเนาะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งพฤษภาคมแหละพี่น้อง ก็ยังเป็น ไอ้ฤดูร้อนอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ทันฮอดยามฝนเด้อ <coughs> เพราะว่ากรมอุตุเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ประกาศเป็น ไอ้ฤดูฝน เพราะว่าลมมันยังไม่เปลี่ยนทิศอะเนาะเพราะว่าการประกาศหรือว่าการเข้าสู่ไอ้ ฤดูฤดูต่างๆเนี่ยมันมันต้องยึดลมเป็นหลัก เออคือลมตะวันออกตะวันตก มันมันต้อง คือมันต้องไประดับเดียวกันก่อนอหย่างประมาณนั้นเออเขาก็ ตอนนี้ก็ยังเป็น ฤดูร้อนอยู่พี่น้องหลายคนก็บ่นว่าร้อนฝนไม่ตกบ้าง เออบางพื้นที่ก็ฝนตกดี ก็คือว่าล่ะคือ มันยังไม่ยังไม่เข้าฤดูฝนพี่น้องคือตามหลักแล้วเดือนเดือนเดือนไอ้เมษาหรือว่าต้นพฤษภานี่ มันยังเป็นฤดูร้อนอยู่เพราะฉะนั้นนี่ การตกของฝน มันจึงน้อยมันมันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็คือว่าล่ะคือกรมไอ้หลายสำนักเพิ่นก็บอกว่า เดือนเมษาเดือนพฤษภาเนี่ยสองเดือนเนี่ย คือฝนมันจะเกินค่าปกติ ก็คือว่าเกินค่าปกติก็คือ ฝนมันจะตกดีกว่าปกตินั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ พี่น้องก็เตรียมวางแผนพี่น้องเตรียมวางแผนการเพาะปลูกการหว่านข้าว สำหรับปีนี้ คือฝนฝนนี่มันอาจจะอาจจะดีกว่าทุกปีอย่างประมาณนั้นแนวโน้มนะพี่น้องนะแต่ไม่ก็เราก็อย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง แต่คือแนวโน้มคาดการณ์เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมัน <coughs> มันคือการเขาเรียกว่ามันคือการคาดเดาคาดคะเนเพราะฉะนั้นมันจึงมีการคลาดเคลื่อนได้มันอาจจะอาจจะดีอย่างที่เขาว่าหรือไม่มันอาจจะแล้งก็ได้มันก็ไม่แน่นะเนาะเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง ก็คือเก่าพี่น้องคลิปนี้ มาตอบคำถาม เอฟ ซี ที่ถามเข้ามา ว่าเพิ่นบอกว่าทำไมไม่ทำไมไม่ทำนาตมเพิ่นว่า เออว่า ไอ้นาตมนี่มันมันไม่ค่อยมีหญ้าอย่างประมาณนั้นและอีกอย่างคือมันมันออกทุกเม็ดมันดูแลง่ายเพิ่นว่า คือพี่น้อง ไอ้นาตมนี่ คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะหลักการทำนาตม เออกับการทำนาหว่านข้าวแห้งนาหว่านสำรวยแบบนี้นะพี่น้อง คือ มันต้องดูที่พื้นที่พี่น้องเออต้องเบิ่งที่พื้นที่ เออคือนาตมนี่ เราต้องเบิ่งว่า การทำนาตมนี่พี่น้อง มันต้องเอาน้ำเข้าก่อน เออ เอาน้ำเข้าก่อน เสร็จปุ๊บ เอาน้ำเข้าเสร็จปุ๊บทำเทือก แล้วต้องเอาน้ำออก เออ เสร็จปุ๊บหว่านข้าวได้เดือนหนึ่ง แล้วต้องเอาน้ำเข้าอีก เพราะฉะนั้นนะคือมัน มันคือระบบการจัดการน้ำพี่น้อง เออ มันคือระบบการจัดการน้ำ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายพื้นที่ในภาคอีสานเนี่ย มันไม่มีระบบการจัดการน้ำเลยพี่น้อง คือจังแบบเนี้ยพี่น้องเห็นปะ เนี่ยชลประทานไม่มี เออ แล้วสิไปเอาน้ำมาจากไส หรือว่าจะรอฝนให้ฝนตกก่อนบ่ เออ ให้ฝนตกมาซะก่อนจังมีน้ำ แล้วจังเฮ็ดนาตมแบบนั้นบ่ เออ แล้วพอน้ำมาปุ๊บ แล้วจะปล่อยน้ำไปทางไหนอีก เอาทีนี้เอา เออ คือมันจัดการยากพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่านาตมมันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะกับพื้นที่ที่มันไอ้ดูแลน้ำยาก เออ คือถ้าใครเฮ็ด ถ้าใครทำนาตมแล้วสามารถเอาน้ำเอาออก เอาน้ำเข้า เอาน้ำออกได้ เออ คือถึงช่วงเวลามันปุ๊บใส่น้ำเข้าไปเพื่อที่จะคุมหญ้าได้แบบนั้น แบบนั้นมันดีพี่น้อง เออ แต่มันก็ มันก็ยุ่งยากผมว่า สำหรับผมนะ ผมเฮ็ดมาปีหนึ่ง อืม สำหรับนาตมนี่ยากแฮงพี่น้อง เออ คือปีนั้นน่ะฝนดี เออ คือฝนดีแล้วก็เฮ็ดนาหว่านข้าวแห้งไม่ได้ เออ แล้วสำคัญนี่ นาตมนี่พี่น้อง การหว่านนาตมในภาคอีสานเฮาเนี่ย คือถ้าควบคุมน้ำไม่ได้ปั๊บเนี่ย สมมุติว่าเอาน้ำเข้าไม่ได้ เออ เวลาเฮาตีเทือกแล้ว แล้วหว่านข้าวไปแล้ว ข้าวงอกแล้ว สามสิบวัน ไม่สามารถเอาน้ำมาเข้าได้นี่ หญ้าพี่น้อง หญ้าเยอะมาก เออ หญ้าหลาย เออ แล้วก็อีกอันนึง แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราหว่านข้าวไปแล้วนี่ เราไม่สามารถปล่อยน้ำออกได้นี่ ข้าวเน่าอีกพี่น้อง เออ ข้าวเน่าอีก เออ สำหรับข้าวนาตม เพราะฉะนั้นในภาคอีสานเฮานี่ สำหรับพื้นที่ที่ควบคุมน้ำไม่ได้เนี่ย ผมว่าบ่เหมาะหรอกพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดเถาะข้าวนาตม เออ นาหว่านข้าวแห้งนี่เหมาะสุดแล้วพี่น้อง เออ ประหยัดต้นทุนที่สุดแล้ว เออ คืออย่าไปเฮ็ดไอ้นาตรงนาตม เออ สำหรับภาคอีสานเฮาน่ะ มันบ่เหมาะดอกพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันควบคุมน้ำบ่ได้พี่น้อง เออ มัน มันเอาน้ำเข้าออกตามใจเราไม่ได้ เออ พอเอาน้ำเข้าออกตามใจเราไม่ได้นี่ มันก็เลยเฮ็ดให้นี่ มันบ่ประสบความสำเร็จพี่น้อง นาตมอ่ะ เออ สำหรับผมนะ ผมเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง ในบริเวณพื้นที่ที่ควบคุมน้ำไม่ได้นี่ อย่าเฮ็ดพี่น้อง เออ อย่าหาทำเลย เออ ภาคอีสานเฮาน่ะ ผมบอกเลยว่านาหว่านข้าวแห้งเนี่ย เหมาะสมที่สุดแล้ว นาหว่านสำรวยเนี่ย เออ ดินมันมีความชื้นหน่อยๆก็ บริเวณไหนที่น้ำมันมาเร็วเราก็เฮาก็เฮ็ดเร็วแน่เออคือไม่ไม่ไม่ต้องไปรอให้มันถึงไอ้มิถุนากรกฎาดอกพี่น้องเออเพราะว่าถ้าไปรอขนาดนั้นน่ะถ้าน้ำมันมานี่มันสิยากพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่สำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาถามเออบอกว่าทำไมไม่ทำนาตมเออคือมันมันอยู่ที่พื้นที่พี่น้องมันอยู่ที่พื้นที่เออแต่ละพื้นที่มันมันบ่คือกันเหมือนเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละว่าหว่านข้าวเร็วเออหว่านข้าวช้าเออมันมันดีไหมหรือไม่ดีคือมันมันอยู่ที่พื้นที่นะพี่น้องเออมันอยู่ที่พื้นที่เออบางพื้นที่ที่น้ำมันมาเร็วเขาหว่านเร็วเออเขาก็บอกว่ามันดีแม่นบ่เออแต่บางพื้นที่เออที่น้ำมันมาช้าอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ถ้าเราจะไปหว่านเร็วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าหญ้ามันเยอะไงพี่น้องเออเพราะว่าน้ำมันบ่มาไงเพราะว่าการหว่านข้าวนี่ <coughs> ถ้าพื้นที่ไหนที่เราหว่านเร็วเนี่ยแล้วน้ำมันมาช้าเนี่ยพี่น้องเออพี่น้องคิดเบิ่งสมมุติว่าเราหว่านเดือนพฤษภาหว่านเดือนพฤษภาอืมพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเออส่วนมากในน้ำจะมาในช่วงสิงหาเออเพราะฉะนั้นนี่ข้าวที่มันอยู่ในนาเนี่ยข้าวที่มันอยู่ในนาเนี่ยมันจะอยู่แบบแห้งๆอยู่แบบดินชื้นๆดินแฉะๆเอออย่างประมาณนั้นที่มันเหมาะแก่การเจริญเติบโตของหญ้าเนี่ยสองเดือนสามเดือนนี่พี่น้องคิดเบิ่งหญ้ามันสิรกส่ำใดเออเพราะฉะนั้นนี่เฮ็ดนาพี่น้องยืดหยุ่นเออพยายามยืดหยุ่นเออคืออย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปทำตามหลักวิชาการเป๊ะเออผมสิบอกเสมอว่าหลักวิชาการเออกับหน้างานจริงเนี่ยมันมันบ่คือกันพี่น้องเออมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเออแต่ทำไมเราต้องยึดหลักวิชาการก็เพื่อที่ว่าเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางให้มันให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเออว่าง่ายๆคือเราจะได้ไม่ได้งมโขงไงพี่น้องเออเฮาสิบ่ได้งมโขงก็คือกันที่ผมบอกว่าเราจะปลูกข้าวสายพันธุ์อะไรเฮาต้องศึกษาก่อนว่าลักษณะของสายพันธุ์ข้าวที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนเออเป็นข้าวนาปีเป็นข้าวนาปังเออมันต้นสูงไหมถ้ามันต้นสูงเกินเนี่ยสมมุติว่าเราต้นสูงแล้วมาปลูกในข้าวนาปีแบบเนี้ยคือจังข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยต้นมันสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรแบบเนี้ยเออแล้วถ้ามันออกดอกนะเออถ้าเราปลูกเร็วอ่ะถ้าเราปลูกในช่วงเมษาพฤษภาอย่างเงี้ยแล้ว มันอยู่ในนาตั้งหลายเดือนน่ะ แล้วข้าวมันก็ชะลูดน่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเบิ่งตอนที่มันออกรวงเนี่ย แล้วต้นข้าวมันสูงน่ะ มันจะล้มไหม เราต้องเบิ่งลักษณะอากาศ ลักษณะภูมิประเทศด้วยนะพี่น้อง เออ คือเราต้องศึกษา ศึกษาก่อนนะว่าข้าวของเราน่ะมันจะถอดรวงช่วงไหน เออ ข้าวนาปังก็คือกัน กระทบหนาวกระทบร้อนแบบนี้มันก็มีผลคือกันเด้พี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นข้าวนาปีของเราก็เหมือนกัน เราต้องเบิ่งว่า เมื่อถึงวันที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย เออ ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย มันจะมีผลกระทบไหม เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมัน มันทั้งลมทั้งฝนเนี่ยพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ต้นข้าวเนี่ยมันล้มเด้ สำหรับต้นข้าวที่มันสูงอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องมาควบคุมความสูงของต้นข้าวด้วย เพื่อลด เพื่อลดความเสียหายเด้พี่น้อง เออ บางคนนี่พี่น้องสังเกตบ่ เร่งข้าวทำข้าวให้สวย เออ ต้นนี่สูงสวยเลย แต่บทสุดท้ายเนี่ย ช่วงมันถอดรวงช่วงเดือนตุลาเนี่ย ข้าวล้มเบิดแปลงนาเลย สุดท้ายแล้วพี่น้องคิดว่าได้ประโยชน์ไหมล่ะ อ่า เราต้องคือเราต้องดูด้วยพี่น้อง เออ ไม่ใช่ว่าจะเร่งให้มันสวย เร่งให้มันสวย เออ สวย เอาสวย เอาสวย แต่สุดท้ายแล้วข้าวล้มเนี่ย จบข่าวพี่น้อง เออ คือถามว่าไม่ให้มันล้มได้ไหม ถ้าไม่ให้มันล้มอาจจะเป็นไปได้ยากพี่น้อง แต่เราต้อง ต้อง ต้องเลือกช่วงเวลาให้มันล้มช้าที่สุด เออ คือจังถ้ามันถอด ถ้ามันถอดรวงแล้วเนี่ย แล้วล้มแบบเนี้ย เออ หรือไม่ก็กำลัง เขาเรียกว่ากำลังข้าวกำลังตั้งท้องแล้วล้มแบบนั้นน่ะ เออ มันสิเสียหายแฮงพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ารวงข้าวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ดอกข้าวน่ะมันจะแช่ในน้ำพี่น้อง เออ มันสิเฮ็ดให้ข้าวนี่เน่า อืม แต่ถ้ามันถอดรวงเสร็จหมดแล้ว เออ มัน มันข้าวมันเขาเรียกว่ามัน มันสุกเหิมแน่ๆ เออ สุกเหิมแน่บ่แน่ เต็มแน่บ่แน่ อันนั้นแล้วมันล้ม เออ มันอาจจะเสียหายน้อยพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเราต้องเบิ่งดูระยะเวลา เหมือนกันที่ผมบอกว่าหว่านข้าวนี่ต้องดูระยะเวลา เลือกระยะเวลาดีๆ เพื่อให้ข้าวของเรานี่ให้มันงอกก่อนหญ้า เออ ถามว่ามัน มันมีหญ้าไหม มันมีเหมือนกันพี่น้อง มันก็มีหญ้าเหมือนกัน แต่ทีนี้เราต้องเลือกเวลา เออ พยายามให้ข้าวนี่มันงอกก่อนที่หญ้ามันจะงอก เออ พยายามให้ข้าวนี่มันงอกก่อน เออ ถึงหญ้ามันจะงอกตาม ข้าวมันก็สูงแล้ว เออ บ่แม่นว่าหว่านแล้วนี่ ทั้งหญ้าทั้งข้าวขึ้นพร้อมกัน แบบนั้นเสร็จหญ้าหมดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องเวลาหว่านข้าวนี่ เราต้องดูเวลาพี่น้อง เออ ถามว่า ถ้าจะให้มันไม่มีหญ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเออแต่เราต้องควบคุมหญ้าพี่น้องควบคุมหญ้าไม่ให้มันเจริญเติบโตได้ดีกว่าข้าวโดยการ ถ้าเฮาหว่านก็เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละคือต้องเลือกดินที่แห้งหมาดๆพี่น้องเออไม่เปียกไม่แฉะจนเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปเออเอาดินที่มีความชื้นหมาดๆชื้นหมาดๆก็ประมาณไหน ก็สมมุติว่าวันนี้ฝนตกหนักอืมประมาณวันที่สามวันที่สี่ เอออันนั้นค่อยหว่านปั่นอ่าแบบนั้นมันจะอันนั้นคือเหมาะแล้วพี่น้องเออก็ ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องเฮ็ดนาบ่มีผิดบ่มีถูกดอกพี่น้องเออต้องเฮาต้องยืดหยุ่นเออยืดหยุ่นเอาให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของเรานั่นแหละเออบางคนอาจจะ หว่านตมดีเออ เพราะว่าเขาควบคุมน้ำได้เนาะแต่สำหรับผมควบคุมน้ำไม่ไม่ได้หรือว่าหลายพื้นที่ที่ควบคุมน้ำไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้หว่านเป็นนาหว่านข้าวแห้งจะดีกว่าพี่น้องเออก็ลองไปพิจารณาดูพี่น้องเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์นะเนาะเออก็มีอะไรก็ แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังคอมเมนต์มาได้พี่น้องเออคือว่าล่ะชาวนาเหมือนกันก็แลกเปลี่ยนความคิดกันดีที่สุดพี่น้องเออเพื่อที่จะลดความเสี่ยงลดความเสียหายอืมเพิ่มผลกำไรอะเนาะเออเพราะว่าโดยลำพังโดยปกติแล้วก็ทำนาก็มันไม่ค่อยได้อะไรดอกพี่น้อง เออโดยเฉพาะข้าวนาปีมันมันเสี่ยงทุกอย่างพี่น้องมันเสี่ยงเออทั้งเรื่องผลผลิตก็น้อยอยู่แล้วเออสี่ร้อยห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่มันบ่คือนาปังเขานาปังเขาน่ะเป็นเก้าร้อยเป็นพันเออกิโลกรัมต่อไร่มันผลผลิตมันต่างกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องพิจารณาดูเออจะยึดอาชีพเกษตรก็ ต้องต้องเขาเรียกว่าไงต้องต้องมีใจรักสักหน่อยนึงอืมต้องมักแน่เออถ้าไม่ชอบนี่ ก็คือว่าอาชีพเกษตรก็อยู่ยากเพราะว่ามันแดดร้อนเออกำไรหน่อยเผลอๆอาจจะไม่ได้กำไรก็ก็มีพี่น้องเออเพราะว่าหลายคนก็เป็นหนี้ธกสพี่น้องเฮ็ดนาจนเป็นหนี้ธกสบางคนก็เฮ็ดนาจนหมดไร่หมดนาก็มีพี่น้อง เออแต่บางคนก็ บ่มีนาก็ยังไปเช่านาเขาทำอืมก็เนื่องด้วยใจรักอืมแล้วก็เนื่องด้วยก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะเออพ่อแม่เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนามาก็คือว่าแหละ ทำกันไปนี่แหละพี่น้องเออแต่ถามว่าถ้าเลือกได้นะ ถ้าเลือกได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมก็บ่อยากเฮ็ดดอกนาน่ะเออเพราะว่าหยังมันทุกข์มันยากพี่น้องแต่ทีนี้มันเรามีนาอยู่แล้วน่ะเฮาก็ ดีกว่าปล่อยร้างพี่น้องเออขอแค่อย่าขาดทุนแม่นบ่โอเคประมาณนี้เล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม